สวัสดีครับ วันนี้มีลูกค้านำรถรุ่น Chevrolet Captiva เข้ามาใช้บริการฟอกและ Flushing Gear กับทางเราเพิ่มสินค้าเซอร์วิสนะครับ ซึ่งการ Flushing นี้สามารถที่จะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งต่างจากการเปิดน็อตถ่ายที่เปลี่ยนได้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์มีประสิทธิภาพไม่เต็มที่ เพราะมีน้ำมันเก่าคงค้างอยู่ภายในเกียร์ โดยการ flushing จะเป็นการนำน้ำมันใหม่เข้าไปดันน้ำมันเก่า ออกมาฟอกที่เครื่อง flushing ของเรา โดยผ่านตัวกรอง ตัวกรองนี้ใช้สำหรับการกรองสิ่งสกปรกในน้ำมันออก และเจ้ากรองตัวนี้สามารถกรองได้ละเอียดถึง สิบ ไมครอน โดยมีขนาดเล็กกว่าเส้นผมคนเราถึง สิบ เท่า โดยทางเราจะเปลี่ยนตัวกรองสำหรับการ flushing ใหม่สำหรับรถที่เข้ามาใช้บริการทุกคันกับทางเรา ต่อไปช่างก็จะต่อสายเข้าไปที่เกียร์ เพื่อนำน้ำมันเก่าออกมาฟอก และแสดงให้ลูกค้าเห็นความแตกต่างของสีน้ำมันเก่า ก่อนทำการ flushing จะสังเกตได้ว่าทางด้านฝั่งซ้าย คือน้ำมันของลูกค้าที่อยู่ภายในเกียร์ จะมีสีที่ขุ่นและมีสิ่งสกปรกผสมอยู่ ซึ่งต่างจากทางขวาที่เป็นน้ำมันใหม่ และมีสีที่ใสกว่า โดยเราจะใช้เวลาในการฟอกสิ่งสกปรกประมาณ สิบห้า นาที เดี๋ยวเรามาชมสีหลังฟอกกันนะครับ หลังจากผ่านการฟอกไป สิบห้า นาที สังเกตได้ว่าน้ำมันทางด้านซ้ายของลูกค้ามีสีที่ใสมากขึ้น และตอนนี้ก็พร้อมสำหรับการ flushing แล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากการ flushing เสร็จแล้ว เรามาชมสีของน้ำมันกันอีกรอบนะครับ หลังจากผ่านการ flushing ไป เราจะเห็นว่าน้ำมันภายในเกียร์มีสีที่ใสขึ้นเกือบเทียบเท่าน้ำมันใหม่เลยทีเดียว โดยจะส่งผลทำให้เกียร์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดการสึกหรอของเกียร์ ยืดอายุการใช้งานไปได้อีก ส่วนการ flushing ครั้งต่อไป ทางเราจะแนะนำทุกๆ สี่หมื่น กิโลเมตรสำหรับลูกค้ารถเกียร์ออโต้ทุกท่านนะครับ และสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ด้วยกับเพิ่มสินค้าเซอร์วิส ศูนย์บริการรถยนต์แก๊สครบวงจร หากท่านใดนะครับ สนใจใช้บริการฟอก flushing เกียร์หรือบริการอื่นๆ สามารถ add ไลน์ at pscar หรือเบอร์ติดต่อ
ศูนย์ เก้า หก สี่ ห้า หก สอง สาม สาม ศูนย์ หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า สาม สอง สอง แปด เก้า
เพื่อสอบถามหรือนัดจองคิวก่อนเข้าใช้บริการได้เลยนะครับ